เกิดเป็นบอสนกพงศกรอยู่ยากคักพี่น้องเอ้ย ล่าสุดค่ะ จักแม่นอีหยังค่ะ บอสนกพงศกรมีภาพออกมาคู่กับหญิงสาวนิรนามท่านหนึ่งพี่น้อง แล้วก็บอกว่า รักเมียให้มากๆ พะนาพี่น้องค่ะ สิ่งที่ตามมา นั่นก็คือกระแสหรือว่าเป็นคอมเมนต์พี่น้องคะ เพราะว่าภาพนี้นะคะ พี่น้อง เป็นภาพที่มีรูปบอสนกพงศกร แล้วก็มีหญิงสาวท่านหนึ่ง สวยงามเอาเรื่องคือกันค่ะ แคปชั่นในภาพนั่นนะคะ บอกว่ารักเมียให้มากๆ พี่น้อง ต่อมากระแสบัดที่นี่ กระแสคอมเมนต์พี่น้องคะ คอมเมนต์หลายเหลือเกินพี่น้อง ยายสิทธิ์ โอ้โห พี่น้องคะ บางคนก็บอกว่าแม่นหยังอีกน้อบาดนี้ว่าซั่น บางคนก็บอกว่า อ๊ะอายมีแม่แล้วเหรอ หลายคอมเมนต์แฮงค่ะ บางคนก็ว่า ภาพตัดต่อ หลายแฮงพี่น้อง คอมเมนต์น่ะหลายแฮง แต่มันมีอยู่สองคอมเมนต์ที่แบบบ่เข้าใจ บางคนก็เว้าออกมาแบบกึ่งจริงกึ่งล้อกึ่งเล่นน่ะพี่น้อง เอา อ๊ะอายมีแม่แล้วเหรอ บอสนกมีเมียแล้วเหรอ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ค่ะ ออกมาแบบเยอะมากๆ หลายร้อยคอมเมนต์เลยพี่น้อง แล้วคอมเมนต์นี่เป็นผู้เดียวกันคอมเมนต์ แต่ว่าเป็นเมนต์สองเทื่อค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอเอ่ยนามเลยก็แล้วกันพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นคุณแม่ท่านนี้ เพิ่นสงสัยด้วยใจซื่อ หรือว่าเพิ่นสงสัยด้วยว่าเพิ่นบ่รู้ความจริงเนาะพี่น้อง เพิ่นถามมาแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า คุณแม่สำเร็จ รัฐอินทร์ ค่ะ เพิ่นถามว่าจั่งซี้ ถ้าเป็นความจริง น่าสงสารอ๊ะอาย จะมีปัญหาตามมาในอนาคต FC ก็จะน้อยลง ถ้าไม่เป็นความจริง รีบเคลียร์ด้วยนะ เป็นห่วง อันนี้คอมเมนต์นี่พี่น้อง เพิ่นอาจจะบ่เข้าใจ บ่ได้ว่าหยังเพิ่นเด้พี่น้อง คือบางเทื่อน่ะ ถ้าเห็นภาพแบบนี้ หรือมีคนออกมาโพสต์แบบนี้ ถ้าบ่แม่นเรื่องจริง เพิ่นก็แนะนำให้เคลียร์ด่วนค่ะ เพิ่นเป็นห่วง เพิ่นฮักเสียงวิหคนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่เป็นความจริงรีบเคลียร์เลยประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้แฟนคลับ FC น้อยลง เพิ่นว่านะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อมาอีกหลายคอมเมนต์ค่ะ แบบว่าเป็นห่วงนะ รีบเคลียร์นะ เพจปลอมค่ะ เป็นห่วงนะคะ แม่นหยังอีกเนาะ หลายคอมเมนต์แฮงพี่น้อง แล้วพอสามสี่คอมเมนต์ต่อมา แล้วก็มีคุณแม่ท่านเดิมพี่น้อง เข้ามาเม้นอีก เขาแล้วเหรอบอสนก ไหนบอก FC ว่าโสด แล้วปิดทำไม มีก็บอกว่ามี เปิดตัวไปเลย อ๊ะอายจะได้มีแม่ ว่าซั่น คุณยายท่านเดิมนั่นแหละค่ะพี่น้อง คุณยายสำเร็จท่านเดิมค่ะ เพราะว่ามันก็มีหลายคอมเมนต์บอกว่า เอ้า บอสนกซุกเมียเหรอ ก็มีพี่น้อง เรื่องนี้ถือว่าบ่แม่นธรรมดาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ชักไปกันใหญ่ค่ะ เฮาเห็นแล้วก็รู้สึกว่า โอ๊ย ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับบอสนกพงศกร แต่ละวันพันกว่าเรื่องจริงๆ ค่ะ บ่มีอีหยังสิได้อยู่ดีสบายสบายคือบ้านคือเมืองเขาจักเทื่อพี่น้อง หลายเรื่องหลายราวแฮงค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเฮานะคะ โตเฮาที่ติดตามหรือว่าพูดถึงว่า หันสิบอกว่าบ่แม่นความจริงก็บ่กล้าฟันธงแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าจั่งเฮานี่บ่ได้ไปนอนนำเพิ่น บ่ได้ไปอยู่เฮือนหลังเดียวกับเพิ่น บ่กล้าไปฟันธง แต่ว่าอยากให้พี่น้อง ก่อนสิมาเม้นหรือว่ามาเฮ็ดแบบนี้ แล้วคนที่ออกมาโพสต์นะคะ มีจุดประสงค์หยัง อยากรู้คือกันพี่น้องคะ ว่าเฮ็ดแบบนี้ทำไม ทำแบบนี้ทำไม ถ้าเป็นภาพตัดต่อก็เป็นภาพที่แบบชัดเจนมากเลยเด้พี่น้อง ค่ะ เข้าไปเบิ่งได้เด้อค่ะ เข้าไปเลื่อน เข้าไปเบิ่งได้ค่ะว่า จุดประสงค์ของคนที่ออกมาโพสต์นั่น เพื่อต้องการอะไร ต้องการทำลายเหรอ ต้องการทำลายกันเหรอ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ล่อแหลมแฮง เป็นสิ่งที่แบบบ่ดีค่ะ ผู้ใดเห็นก็ต้องออกมาเม้น ผู้ใดเห็นก็ต้องออกมาถามล่ะค่ะ ด้วยความสงสัยค่ะ จริงบ่จริงก็อยากให้ออกไปเคลียร์ อยากให้บอสนกพงศกรออกไปเคลียร์ หรือว่าออกไปให้คำชี้แจง เฮาสิไปฟันธงว่ากะซ่างเพิ่นเถาะ มันเป็นเฟซอวตาร มันเป็นเพจปลอมดอก มันก็รู้เป็นบางคน ผู้เพิ่นฮักจริงๆ ฮักบอสนกอีหลี ฮักเสียงวิหคอีหลี รุ่นเฒ่าๆ แล้วเนี่ยพี่น้อง เพิ่นบ่ฮู้จักเฟซปลอม เพิ่นบ่ฮู้จักภาพตัดต่ออีหยังเด้ค่ะ เพิ่นก็สิคิดซะว่า เอ้า คือจั่งเว้าออกมาว่าเป็นโสด เป็นโสด จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งใดจั่งมีภาพ มีผู้หญิง แล้วก็บอกว่าเป็นเมียพร้อมพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายสิทธิ์สิขึ้นรูปให้เบิ่งเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าเป็นเมียพร้อม รักเมียให้มากๆ นะ พะนะ ค่ะ แล้วไผสิบ่สงสัยค่ะ รุ่นยายสิทธิ์รุ่นนี้ไปแล้วนั่นก็แบบเป็นรุ่นผู้เฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง อาจสิบ่ฮู้จักอัน เพจปลอมเพจจริงอีหยังดอกพี่น้อง เห็นภาพจั่งซี้ก็สงสัยแล้ว อยากให้ออกไปเคลียร์แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ จั่งใดก็ให้บอสนกพงศกรออกไปชี้แจงสำหรับเรื่องนี้นะคะ คนรู้ก็รู้พอตายล่ะค่ะพี่น้อง คนรู้ก็รู้คักล่ะว่าบ่แม่นความจริงน่ะ ว่าเป็นการสร้างกระแส เป็นการสร้างอีหยังขึ้นมาเพื่อให้เป็นเรื่องเป็นราว แต่คนบ่รู้ล่ะค่ะ คนบ่รู้แล้วก็คิดว่าเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาล่ะค่ะพี่น้อง มันมีทั้งผลบวกผลลบค่ะพี่น้องคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ค่ะ พูดถึงการเป็นนกพงศกรนี่ก็แสนยากเย็นอยู่เด้เนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยัง มื้อวานที่ผ่านมาก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ พี่น้องคะ แค่ว่ากล้องบ่ได้จับเอาเพิ่น ตอนเอาลูกลงเวทีก็เป็นกระแสดราม่า ตอนนี้ยิ่งจะมาแรงเนี่ย ใหม่ๆนี่พี่น้องคะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า รับรองเลยว่า เรื่องนี้บ่แม่นเรื่องธรรมดาแน่นอน คนต้องออกมาว่าหรือว่าออกมาคอมเมนต์ หลายคนต้องออกมาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันแน่ๆค่ะพี่น้อง พูดถึงคนรู้น่ะรู้ ยายสิทธิ์ก็รู้คือกันน่ะค่ะ ว่าพี่น้องคะ ว่ามันบ่แม่นความจริงน่ะ รู้คือกัน แต่ว่าคนที่บ่รู้เพิ่นก็คิดว่า ภาพนั้นเป็นภาพจริง เอ้า หลงซ้อนเมียแต่มื้อเหิง ไสคือว่าบ่มีเมีย จั่งใดจั่งมาโพสต์รูปกับผู้สาว แล้วก็บอกว่ารักเมียให้มากๆนะ จั่งซี้แหมพี่น้อง ค่ะ จั่งใดก็อยากให้บอสนกพงศกรออกไปชี้แจงนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าก่อนมันสิเป็นเรื่องใหญ่โตหรือว่าเรื่องยืดเยื้อกันไปมากกว่านี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ฝากเรื่องราวไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ก่อนพี่น้องสิฟันธงหรือจั่งใดก็พิจารณาซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อย่าฟ้าวไปฟันธงอีหยังค่ะ รอให้เพิ่นออกมาเคลื่อนไหวหรือว่ารอให้บอสนกพงศกรออกมาชี้แจง ออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซะก่อนนะคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ